KPP Labour News
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 3-7 มกราคม 2565 ดังนี้ค่ะ วันที่ 5 มกราคม 2565 นางสาวอำไพศรีเริงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายณัฐแก้วเรียนนิติกรปฏิบัติการ เข้าอบรมโครงการพัฒนาและส่งเสริมความรู้บุคลากร เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน รวมถึงการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 5-7 มกราคม 2565 ผ่านวีดิทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิฑูรย์ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ 7 มกราคม 2565 นางสาวอำไพศรีเริงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมกิจกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยทุกวันอังคารและวันศุกร์ เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ประชาชนทั่วไปและผู้มาติดต่อราชการ กด Subscribe กันด้วยนะคะ